การกำหนดจุดศูนย์ชิ้นงาน เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการปรับตั้งจุดศูนย์ของชิ้นงาน เกจหาขอบชิ้นงาน เครื่องมือตัดหลัก เกจวัดความสูงแนวแกน Z ขั้นตอนการหาตำแหน่งจุดศูนย์ของชิ้นงาน กำหนดจุดศูนย์ของชิ้นงานอยู่มุมล่างซ้ายบนผิวของชิ้นงาน วัดระยะและกำหนดจุดศูนย์แนวแกน X นำเกจหาขอบงานในช่องจับยึดที่ 5 ออกมาวัดระยะแนวแกน X กดปุ่มโหมด MDA กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง T05M06 กดปุ่ม Cycle Start ชุดจับยึดเครื่องมือตัดจะหมุนเพื่อนำช่องจับยึดหมายเลข 5 ออกมาที่ตำแหน่งปฏิบัติงาน เครื่องมือตัดหมายเลข 5 พร้อมใช้งาน สั่งให้เพลางานหมุนตามเข็มนาฬิกา กดปุ่มโหมด MDA กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง S500 M03 กดปุ่ม Cycle Start เพลางานหมุนด้วยความเร็วรอบ 500 รอบต่อนาทีทิศทางตามเข็มนาฬิกา กดปุ่มโหมด Hand View เลื่อนเกจหาขอบชิ้นงานมาแตะขอบงานแนวแกน X เมื่อได้ตำแหน่งขอบชิ้นงานแนวแกน X กดปุ่ม Reset เพื่อปิดเพลางาน การบันทึกค่าจุดศูนย์ชิ้นงานแนวแกน X ค่าจุดศูนย์ชิ้นงานแนวแกน X กดปุ่มโหมด Jog กดปุ่ม Mesh Work กดปุ่มเลือกรูปแบบการกำหนดจุดศูนย์งาน กดปุ่มเลือกตรงตำแหน่งแนวแกน X กดปุ่ม Select เพื่อเลือกจุดศูนย์ของชิ้นงาน เลือกบันทึกค่าศูนย์ของชิ้นงานไว้ที่จุด G54 กดปุ่มเลือกทิศทางขอบงานให้เลือกทิศทางบวก จุดศูนย์ของเกจหาขอบชิ้นงานอยู่ห่างจากขอบชิ้นงาน 2 มิลลิเมตร ที่ตำแหน่ง Distance ให้พิมพ์ 2 แล้วกดปุ่ม Input กดปุ่ม Set WO บันทึกค่าศูนย์ของชิ้นงาน ตรวจสอบค่าจุดศูนย์ชิ้นงานแนวแกน X กลับหน้าจอหลัก กดปุ่ม Machine กดปุ่ม Black 2 ครั้ง การวัดระยะและกำหนดจุดศูนย์แกน Y กดปุ่มโหมด Jog กดปุ่ม Z บวกเพื่อให้เพลางานเคลื่อนที่ขึ้น สั่งให้เพลางานหมุนตามเข็มนาฬิกา กดปุ่มโหมด MDA กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง S 500 M03 กดปุ่ม Cycle Start เพลางานหมุนด้วยความเร็วรอบ 500 รอบต่อนาทีทิศทางตามเข็มนาฬิกา กดปุ่มโหมด Hand View เลื่อนเกจวัดขอบชิ้นงานมาแตะขอบงานแนวแกน Y ได้ตำแหน่งขอบชิ้นงานแนวแกน Y กดปุ่ม Reset เพื่อปิดเพลางาน การบันทึกค่าจุดศูนย์ชิ้นงานแนวแกน Y ค่าจุดศูนย์ชิ้นงานแนวแกน Y กดปุ่มโหมด Jog กดปุ่ม Mesh Work กดปุ่มเลือกรูปแบบการกำหนดจุดศูนย์งาน กดปุ่มเลือกตรงตำแหน่งแนวแกน Y กดปุ่ม Select เพื่อเลือกจุดศูนย์ของชิ้นงาน เลือกบันทึกค่าศูนย์ของชิ้นงานไว้ที่จุด G54 กดปุ่มเลือกทิศทางขอบงานให้เลือกทิศทางบวก จุดศูนย์ของเกจหาขอบชิ้นงานอยู่ห่างจากขอบชิ้นงาน 2 มิลลิเมตร ที่ตำแหน่ง Distance ให้พิมพ์ 2 แล้วกดปุ่ม Input กดปุ่ม Set WO บันทึกค่าศูนย์ของชิ้นงาน ตรวจสอบค่าจุดศูนย์ชิ้นงานแนวแกน Y กดปุ่ม Offset กลับหน้าจอหลัก กดปุ่ม Machine กดปุ่ม Black 2 ครั้ง วัดระยะและกำหนดจุดศูนย์แนวแกน Z นำเครื่องมือตัดหลักช่องจับยึดที่ 6 ออกมาวัดระยะแนวแกน Z กดโหมดจอกเลื่อนเพลางานขึ้นในแนวแกน Z ให้พ้นชิ้นงาน กดปุ่มโหมด MDA กดปุ่ม Reset กดปุ่ม Delete พิมพ์คำสั่ง T06 M06 กดปุ่ม Cycle Start ชุดจับยึดเครื่องมือตัดจะหมุนเพื่อนำช่องจับยึดหมายเลข 6 ออกมาที่ตำแหน่งปฏิบัติงาน เครื่องมือตัดหมายเลข 6 พร้อมใช้งาน นำเกจวัดความสูงแนวแกน Z วางบนผิวด้านบนของชิ้นงาน ใช้เพลาเจียระไนกดลงบนผิวหน้าของเกจวัดความสูงแนวแกน Z ให้สนิท แล้วหมุนศูนย์ให้ตรงเข็มของนาฬิกาวัด ใช้มือหมุน hand wheel เคลื่อนที่ให้ปลายของ Tool Master สัมผัสกับผิวหน้าของเกจวัดความสูงแนวแกน Z ปลายของ Tool Master สัมผัสกับเกจวัดความสูงแนวแกน Z ที่ระยะ 50 มิลลิเมตร ขั้นตอนการบันทึกค่าจุดศูนย์ชิ้นงานแนวแกน Z ค่าจุดศูนย์ชิ้นงานแนวแกน Z กดปุ่มโหมด Job กดปุ่ม Mesh Work กดปุ่มเลือกรูปแบบการกำหนดจุดศูนย์งาน กดปุ่มเลือกตรงตำแหน่งแนวแกน Z กดปุ่ม Select เพื่อเลือกจุดศูนย์ของชิ้นงาน เลือกบันทึกค่าศูนย์ของชิ้นงานไว้ที่จุด G54 ปลายของ Tool Master อยู่สูงจากผิวของชิ้นงานระยะ 50 มิลลิเมตร ที่ตำแหน่ง Distance ให้พิมพ์ 50 แล้วกด Input กดปุ่ม Set WO บันทึกค่าศูนย์ของชิ้นงาน ตรวจสอบค่าจุดศูนย์ชิ้นงานแนวแกน Z กดปุ่ม Offset กลับหน้าจอหลัก กดปุ่ม Machine กดปุ่ม Black สองครั้ง กดปุ่มโหมด Job กดปุ่ม Z บวกเพื่อเลื่อนเพลางานขึ้น เก็บเกจวัดความสูงแนวแกน Z เสร็จขั้นตอนการกำหนดจุดศูนย์ชิ้นงาน